โอ้ขายอย่างก็ได้วันนี้เปลี่ยนมาขายผักผ่องพอหญ้ามันนั่นเขาจะมาลุงลังอยู่คนหนึ่งในวันเนี้ยขอไปได้ปะได้โป๊บเนอะแกล้งอีลุงอีป้ามนั่นนะเฮ้อมาฮะละหันลิ้นย่ำตาลเข้าปากเถอะฮะ
โอ้ถ่ายความเฮาไปใช้เร็ว
อุ้ยฮ้อน
โอ้ก็มาอย่างกันใกล้แตะใกล้หวานนะลุง
โอ้นาน
หยา
ก็กล้าแต่พายจะขายยังได้ที่ไหนก็ได้จ้า
มา
ก็กล้าจัดกว้างก็ไปอยู่ผักปุ้นจอกปุ้นก็ได้ลูกป้า
ก็กล้าพูดมาคนละโซนนะนั่นมันเป็นผักอาหารสุก
เออไปขายเสื้อขายผ้า
อันนี้มันเป็นผักอาหารสด
ก็คายเหมือนกันก็อยู่คนดีคนต่างมาปอกกันใด
มาละสาม
ปนั้นการนัดอ่ะนัดพบเจอกันเนี่ย
เอ้ยนี่ กล่องกล่องเออ
อ๋อไปกล่องเจ๊
เออนัดพบค่ะฮะหรอ
ก็ไปจี้หูรู้ว่านานจะจะขายผักกาดเนี่ยฮะ
นี่
ก็มาก่อนเนี่ยไปเก็บแต่ว่าก็โหอยู่ว่านานปลูกผักกาดผักลีเนี่ย
เออ
ว่านี่กระปูเหมือนกันรุ่นเนี่ยเมียผมปลูกอ่ะ
เออแล้วมาก่อนแล้วได้ขายไปเท่าไหร่ละฮะได้ขายไปกี่กล่องแล้วเนี่ย
ก็ขายไปสองสามกองแล้วรู้
เออก็มาแล้วรู้
ล่างไปลักของเฮามาอีกะน่ะ
โอ้
นี่เนี่ยนะ
เฮาปลูกนั่นน่ะเฮามาแล้วไปเอาของเฮามาอีกะ
โหจะเป็นมาว่าคนขี้ลัก นี้นี่เนอะ
โอ้ของจะอี้ปะนานการกล้าการใครมานใครมานมัน
โอ้แม่นแม่นแม่น
โอ้
มามา
มาเลยเจ้ามาเลยเจ้ารับรองผักกาดที่นาหวานหวานหวานเจ้า
ปลอดสารตัวนี่
มาครับมามา
เจ้า
มากล่องละสามสิบบาทสามสิบบาท
อ๋อเจ้ามาเลยเจ้าสามสิบบาทมาขาย
สามสิบมาขาย
ครับ
เจ้าแต่ว่ากล่องละสาม
เจ้า
สาวห้า
ห้าเจ้า
สาวห้า
โอ้สาวห้าบาขายครับสาวห้าบาขายครับสาวห้าบาขายสาวบาทกล่องละสาวบาทพี่น้องเหยมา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 โอ้
มาเลยเจ้ามาเลยเจ้ารับรองซื้อแล้วบ่เสียใจสามบาทมาขายเจ้ากล่องละสิบห้าเจ้า
ครับ
โอ้สิบห้าบาขายครับเนี่ยของนานเนี่ยเหมาะมันตายขายสิบเดียวสิบเดียวสิบเดียว
มาเลยเจ้าสดสดซิงซิงออกจากสวนมาตักเอง
สิบเดียวขายก็
สิบเดียวมาขาย
ขาย
ขาย
เจ้า
เท่าไหร่
ก็ได้
จะขายห้าบาท
ห้าบาทครับ
โอ้โหห้าบาท
ห้าบาทโอ้สาม
โอ้
ห้าบา
บาทเจ้าสามหัวห้าบาท
ท
สิบบาทห้าบาทบาทขายนานลมขึ้นละเอาข้อฟรีไปเลยครับมา
เจ้า
แจกฟรีกะ
เลยไปค่ะโอ้
หาหมูแจกฟรีแจกฟรีปนานแจก
โอ้
เก็บเก็บเก็บ
ฟรี
เก็บเก็บมา
โอ้
เก็บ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 มาใส่นี่ใส่นี่วางไว้นี่เลย
โอ้ยังไงเนี่ยลุงโอ้
เอาวาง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 
เอาก็วางวางวาง
โอ้
วาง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 
โอ้แจกฟรีหลายคนก็อย่ามาคนเดียว
ก็ปนานบอกว่าแจกฟรี
โอ้
อ่า
อ่า
มา
นั่น
ผักกาดเจ้า
ปนานเมื่อได้
โอ้
ผักกาดขาว
ขายแล้วครับสามสิบบาทครับสามสิบบาท
สามสิบบาทเจ้า
มาเลยเจ้า
โอ้
สามสิบบ
จากสวนผัก
โอ้
าท
มาสดสดจริงๆรับรอง
สามสิบบาท
โอ้ก่อนนั้นแจกฟรีแล้วจะได้ของเฮาไปขาย
ผมก็ได้มามันก็เรื่องของผมเขาโลภ
โอ้ไปละลมขึ้นเมื่อมาเอาอย่างเส้นยังละฮะเมื่อเมื่อ
นี่ไปพูดละ
อวดหน้าใหญ่โอ้ผู้ใหญ่อวดหน้าใหญ่โอ้เป็นได้
เออ
ครับสามสิบบาทครับ
ละมาเลยเจ้าสามสิบบาท
สามสิบเจ้าสามสิบ
สามสิบบาทของละสามสิบ
สามสิบบาท
ยายไปเอาถุงมาแหละ
สดสดซิงซิงกินแล้ว
ถุงมีละ
เอ้ยปอปอปอยังยังไปปะไปโปกกับซ้ำเนอะปะกับจัดนี่ก็ปอเนอะเอ้ย ผักกาดเฮาเนี่ยเฮาปลูกติ้วน้ำแกนป้อจะรอนเนี่ยบัดจันเหล่เหลี่ยมบัดตันมุกเขาเตอนะอุ้ยเนี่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 ยใดเนี่ยอ๋อไปปะไปโป๊บคำซ้ำเถอะ